กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการบังคับโทษตามคำพิพากษาของศาล ด้วยการประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดชายธีรศักดิ์อายุ 26 ปี ผู้ต้องขังในคดีฆ่าผู้อื่นอย่างทารุณโหดร้ายเพื่อชิงทรัพย์ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2555 เหตุเกิดที่จังหวัดตรัง นักโทษเด็ดขาดดังกล่าวนะครับได้ทำร้ายและบังคับให้เอาทรัพย์สินคือโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าสตางค์รวมทั้งใช้มีดแทงผู้ตายรวม 24 แผล เป็นเหตุให้เหยื่อถึงแก่ความตายศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาพิพากษายืนเป็นผลให้คดีถึงที่สุด ซึ่งเป็นการลงโทษประหารชีวิตครั้งแรกนะครับ ในรอบ 16 ปีที่ผ่านมาของประเทศไทยคือต้องบอกว่าในตอนนั้นเองที่ประหารชีวิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีแต่ถ้านับรวมถึงปัจจุบันนะฮะระยะเวลาทั้งหมด รวมทั้งสิ้นก็คือ 16 ปีที่ในตอนนี้เองนะครับประเทศไทยไม่ได้มีคดีที่มีการถูกลงโทษในการประหารชีวิตจริงๆเกิดขึ้นมาจริงๆต้องบอกว่าในการลงโทษประหารชีวิตนะครับของศาลก็มีการประกาศให้ประหารชีวิตเหมือนกันแต่ก็คือรอลงอาญาหรือว่ามีการพิจารณาลดโทษตามลำดับนะครับเหตุการณ์ตอนนั้นเองเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมย้อนกลับไปพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นช่วงเวลาของเย็นวันที่ 17 กรกฎาคมปี 2555 นะครับ ในสวนสาธารณะสมเด็จพระศรีนครินทร์ 95 หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเขาแปะช้อยในเขตเทศบาลนครตรังโดยนายดานุเดชสุขมากหรือว่านักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 5 วัย 17 ปีเท่านั้นถูกชายวัยรุ่น2คนครับใช้มีดปลายแหลมไล่แทงมาจากหน้าโรงเรียนบูรณะรำลึกห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 200 เมตรแล้วก็วิ่งหนีตายเข้าไปในสวนสาธารณะดังกล่าว ระหว่างนั้นเองนะครับแฟนสาวของนายดานุเดชพยายามที่จะเข้าช่วยเหลือแต่ก็ถูกชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในอาการมึนเมาแล้วก็ไม่ฟังเสียงใดๆเลยกระหน่ำแทงจนนายดานุเดชหรือว่าเด็กชายวัย 17 ปีคนนี้ล้มลงจมกองเลือด หลังจากนั้นครับคนร้ายได้ล้วงเอากระเป๋าสตางค์ซึ่งมีเงินสดประมาณ 2,000 บาทและโทรศัพท์มือถือหลบหนีไป โดยหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำพยานแวดล้อมจนทราบว่าคนร้ายที่ลงมือแทงนายดานุเดชก็คือนายธีรศักดิ์หรือว่ามิกหลงจิอายุ 19 ปีเท่านั้นเองในขณะนั้นนะครับมิกหลงจิซึ่งเป็นคนพื้นเพคือจังหวัดตรังมีประวัติอาชญากรรมโชคโชนนะครับและเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งทั้งข้อหาเสพยาเสพติดครอบครองกัญชาครอบครองอาวุธปืนลูกซองสั้นรวมกันนะครับนั่นคือฆ่าผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันสำหรับแก๊งของนายธีรศักดิ์หลงจิหรือว่ามิกหลงจิที่มีพฤติกรรมในการจี้ชิงทรัพย์นะฮะนักเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองตรังก็พบว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่มิกหลงจิคนเดียวเท่านั้นแต่มีสมาชิกในแก๊งรวมทั้งหมด10คนด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้เองก็พบว่าเคยก่อเหตุยิงหนุ่มคนหนึ่งวัย18ปีเสียชีวิตอีกด้วยครับ สำหรับประวัติของนายธีรศักดิ์หลงจิหรือว่าฉายาคือมิกโคกปลาหรือมิกหลงจินะครับ เกิดปี 2535 เป็นฆาตกรที่กระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นอย่างทารุณโหดร้ายเพื่อชิงทรัพย์ ในคดีฆาตกรรมนายดนุเดชสุขมากครับด้วยการแทงจำนวน 24 แผลเพื่อชิงทรัพย์ในจังหวัดตรังและแน่นอนว่าท้ายที่สุดเขาถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษที่เรือนจำกลางบางขวางในวันที่ 18 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2561 ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นผู้ถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษเป็นรายที่ 7 ของประเทศไทยซึ่งเป็นการประหารชีวิตครั้งล่าสุดของประเทศไทยโดยเขาเป็นผู้ถูกประหารชีวิตรายแรกนะครับในตอนนั้นคือปี 61 นะคือรอบ 9 ปีแต่ถ้านับรวมปัจจุบันครับ 9 บวกกับอีกปีนี้ปี 68 ก็กลายเป็นว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับไม่ได้มีการประหารชีวิตนักโทษเพิ่มขึ้นมาอีกเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามิกหลงจิเนี่ยก็ถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษจริงๆระยะเวลาในตอนนั้นที่มิกหลงจิเนี่ยถูกเป็นนักโทษรายสุดท้ายและก็ไม่ใช่สุดท้ายสิต้องบอกว่าล่าสุดนะของประเทศไทย ก็เคยมีการประหารชีวิตก่อนหน้านั้น9ปีที่ผ่านมาก็คือนายบัณฑิตเจริญวานิชและนายจีรวัฒน์พุ่มพลึกในความผิดฐานร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่1ไว้ในครอบครอง แล้วก็ถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษคือวันที่ 24 สิงหาคมในปี 52 จนล่วงเลยมาจนปี 61 นะครับถึงได้มีการประหารชีวิตในมิกหลงจิอีกครั้งหนึ่ง